<coughs> ผลสุดท้าย จีนกับสหรัฐก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ผู้นำจีนก็ไม่กล้านะว่าสมมติก็ไม่กล้าที่จะบุกไต้หวันเพราะว่าบุกไต้หวันแล้วต้องโดน อเมริกา ซึ่งว่า ขู่ไว้แล้วว่าถ้า บุกไต้หวันนั่นแหละอเมริกาจะช่วยทันที ซึ่งจะเข้าทางอเมริกาเพราะอเมริกาจะได้โชว์กับศักยภาพอาวุธทางน้ำมั่งเพราะว่าตัวเองไปโชว์ศักยภาพ อาวุธทางบกแล้วคือไฮมาร์ของอเมริกาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย และนี่จะมาพูดเรื่องผู้นำสองคนคือ ปูตินกับสีจิ้นผิง ปูตินตอนนั้นบอก ว่ามาซ้อมรบผลรบคนเป็นแสนนะซ้อมรบรอบ ทางเหนือเข้าตะวันออกของ ยูเครนบอกว่าไม่เรามาแค่ซ้อมรบเฉยๆมาแล้วดูท่าทางก็ ดูว่ายุโรปนาโต้ก็อเมริกาจะมีปฏิกิริยาไงที่มาซ้อมรบจำนวนคนเป็นแสนเอารถเอาอะไรมาซ้อม ก็เฉย ไม่ปูตินก็ว่าเอ๊ะ ถ้าเราปลูกตอนนี้คงจะสุกได้แน่ ก็เลยตัดสินใจ ยุสองเมืองให้เป็นเมืองเคยอิสระจาก ยูเครนก่อนแกล้ง ยุให้บอกจะอุดหนุนจะหนุนของ ดอนบาสก็แล้วอีกเมืองหนึ่งคือ พอรู้ว่า มี สองเมืองเนี่ยเห็นดีเห็นงามเห็นชอบด้วย กบฏดอนบาสนั่นเอง ก็เลยดูท่าทางอเมริกาดูทางยาโต้แล้ว ดูฟังเอาวางเฉยไม่คงอเมริกามายุ่ง ปูตินคำนวณนะว่าถ้าบุกจริงๆด้วยกำลังพระพุทธที่เราเตรียมมาแล้ว ต้องเสร็จแล้วแน่กรุงเคียฟยูเครน ไม่กี่วันต้องเสร็จเนี่ย บุกเข้ามาจริงๆแล้วก็มันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยพอบุกเข้ามาวันแรกสองแรกโอ้โหดูเลื่อนเข้ามารถเป็นขบวนเลยโอ้โหดูน่ากลัวรถถังรถขบวน ของกองทัพมาเป็น 10-20 กิโลยาวเฟ้ยเลย แต่ก็ถูก ยูเครน ต่อต้าน ได้อาวุธจากตะวันตกจรวดยิงจรวด รถเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์รถถังแหลกลานหมดโอ้โห ไม่สำเร็จเปลี่ยนทางไปทางใต้ ก็ยังบุกเข้ามาทางเรือใช้ทางเรือมาช่วยทางอาวุธทางเรือยิงเข้ามาอาวุธระยะไกล คราวนี้ยูเครนก็เพลี่ยงพล้ำเนี่ยพล้ำ เดอะพอดีสหรัฐก็ส่งอาวุธยิงระยะไกลไฮมาร์ส แล้วก็อังกฤษก็อาวุธเหมือนกันส่งมาเยอรมัน ไล่ต้อนไอ้ รัสเซียลงไปอีก ก็เห็นว่าไม่สามารถทุกวันยังยืดเยื้อแต่ มาดู จีนกับไต้หวันมั่ง จีนก็ว่าถ้านางประธานสภาของ ประเทศสหรัฐมาเยือนโดนเนี่ยจะยิงไงกว่าจะปล่อยให้ยิงกระสุนจริงยิงอาวุธเลยเนี่ยโอ้โหน่าดูเลย นางคนสหรัฐไปยอมเนี่ยคนมาอย่างแบบนี้ก็ หาเรื่องไปตรงจนได้นะเอาเครื่องบินบางเครื่องบินคุ้มกันอ้อมมาหน่อยลงหน่อย เพราะว่าถูกหยามเกียรติอย่างนี้นะเพราะว่า ลงจุดนั้นจีนก็ยังไม่ทำเฉยๆก็ยังไม่กล้ารบไม่กล้าสู้อยู่ดีเพราะว่า เปรียบ เทียบเอาสรรพวุธกำลังคงสู้สหรัฐไม่ได้อยู่ดีแหละ ก็แค่คำขู่ เอาบินเครื่องบินเอาเครื่องบินเอาเรือดำน้ำเรือทุกบินบินซ้อมรบกันยิงนะ ตรงนางประธานสภาก็กลับไปแล้วไปที่อื่นต่อก็ยังขุ่นเคืองอยู่สร้างความรอยร้าวให้แก่จีน กับสหรัฐความสัมพันธ์ทางทูต นี่ว่า ได้แต่ขู่ได้แต่ขู่นะ <laughs> สีจริงได้แต่ขู่นะไม่กล้าบุกนะเขาเรียกว่าคงจะคิด ย้อนถึงยูเครนนะ รัสเซียที่บุกยูเครนว่า ขนาดรัสเซียเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่อาวุธเยอะยังสามารถบุกยูเครนได้เลยถ้าเราบุกไต้หวันต้องโดนหนักแน่จีนก็คงมีพอมีปัญญาไม่กล้า จะแค่พูดขู่ไว้ก่อนไม่กล้านี่แล้ว เลยรอดสงครามทำให้โลกเรา ปลอดภัยแล้วว่าโอ้โหงั้นถ้าลบไปอีกยุ่งแน่เลยโอ้โห เศรษฐกิจล่มจมอาหารการค้าการขายผ่านไปถึงประเทศไทยเราด้วย นี่ก็ถือว่า ภาวนาขออย่ามีการรบกันเลยเนาะให้รักใคร่จีน กับไต้หวันคงอย่ารวมกันยากไม่เหมือนเยอรมันเขาเพราะเขา ปลูกฝังความรักใคร่สามัคคีความเป็นเยอรมันเขารวมกันง่ายนะ แต่ว่าเขามีความพื้นฐานของการรักมีเสรีภาพเอเชีย ประชาธิปไตยอยู่แล้ว แต่จีนกับไต้หวันมันจะรวมกันได้ไงก็รวมกันสิ ใครจะไปรวมกันถึงจะประเทศใหญ่รวมกันก็เป็นคอมมิวนิสต์กับเสรี เคยอิสระจะมารวมเป็น อยู่ในใต้ความกบฏใหญ่กฎเกณฑ์ของคอมมิวนิสต์ได้ไงคนอยู่ไต้หวันนะเนาะ ขนาดคนฮ่องกงก็อยากจะแยก ก็ทำไม่ได้ เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ไม่สามารถจะรวมได้ใครจะมารวมด้วยกับประเทศเกาหลีเจริญรุ่งเรืองจะตาย เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เจริญรุ่งเรืองเกาหลีเหนือจะโดนนักดานพวกปกครองในคอมมิวนิสต์นี่เอง คงเป็นอยากประเทศให้เจริญก้าวหน้า ประเทศไทยแล้วก็กำลังเจริญก้าวหน้าก็ถูกชัก ฉุดให้อยู่ที่เก่าถอยหลัง คงไม่อยากเดินหน้าถ้าเจริญหน้ามากก็ไม่ดีอ้าวลามไปนู่นแล้ว ก็ยังดีครับที่ว่าไม่ต้องมีเกิดสงครามเราก็ประเทศไทยเราก็ยังไม่ต้องรับผลพวงหลายด้านเนาะเพราะเรา อยู่ในสถานะคนกลางมันจะลำบากเราเองนะก็ ถึงสุดท้ายนี้ก็ขอ ภาวนาอย่าให้เกิดสงครามเลยจะอยู่อย่างสงบพังเงินเศรษฐกิจก็แย่นะสิ่งต่างๆในโลกจะได้ดีขึ้นบ้างนะ ก็ใครเข้าใจงี้ก็ไลค์ก็แชร์ขอให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ